ง่ายมัน
เอออันนี้ออกวัดตุ๊กแก
อ๋อ
เนี่ยตอกตอกอวัดตุ๊กแก
อืมเท่าไหร่ครับองค์นี้
ถ้าออกมาล้มแชมป์นี่คือพาบ้านไม่กล้าไม่กล้าจับเลย
สวยจริง
เดี๋ยวถ้าเป็นพระที่นะได้มาจากบ้านเนี่ยนะก็คือจะได้เจอของพิเศษแล้วก็ราคาไม่แพงก็คือเป็นพระที่ได้จากบ้านคนที่ทำบุญเก็บไว้นั่นแหละ พอเวลาผมซื้อผมว่าก็มาดูผมตอนขายแล้วกัน
คุกกี้โอ้โห
อ่าตอนเวลาผมซื้อก็บอกเนี่ยมาดูผมตอนขายแล้วกัน
เอาเท่าไหร่ครับพี่กล้องคุกกี้
นี่ กล่องคุกกี้เนี่ยผมซื้อมาสี่หมื่นแต่ว่ามันมันเป็นพระที่เล่นเนี่ยแต่องค์หนึ่งห้าพันหกพันห้าพันหกพันเจ็ดพัน
อืมอืม อืม โอ้โห พี่ซื้อมาเท่าไหร่นะ
สี่หมื่น
สี่หมื่นเอาเท่าไหร่พี่
แต่จะเป็นพระชุดห้าพันหกพันเจ็ดพัน
อาจารย์หัวใจใหญ่กว่าตับอ่าพี่ถูกหวยพี่จุไรยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนี้ครับถ้าเป็นเรานะเติมค่ายาอ่า พันก็ยอมเชื้อเปล่า <laughs> เท่าไหร่ครับ
เอากล่องเนี้ยให้แบบรักสุดๆเลยเอาไปสี่หมื่นสอง
เอากำไรแค่สองพันเองครับพี่
สองพันพอแล้ว
โอ้โหพี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสี่หมื่นสองพัน ปิดได้เลยนะพี่นะสี่หมื่นสองพันครับโอเคหนึ่งเดียวในไทยพิวจุไทยจันททูต ปิดแล้วตามด้วยสี่หมื่นสองพันครับชุดนี้ โอ้โห
ขอท่าเปล่าหน่อยลูก
ปิดแล้วตามด้วยสี่หมื่นสองพันนะครับจุดนี้โอ้โห อยากกินเลย
อ่ะมา อ่ะ
โอ้โห สี่หมื่นสอง ประทับใจไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสันขวานถึงอยู่ในใจแฟนเพจมายาวนานขนาดนี้
ขอบคุณครับ
อือ
อ่ะมา
มีเต่าด้วยโอ้
อ่ะโอเก็บ อ่ะอุ้ย นี่ก่อน คงไม่มีใครไม่รู้จัก
นะชุดนี้ก็ปิดไปแล้วเหรอ
ปิดยังยังพี่ยังไม่มีคนปิดสี่หมื่นสอง
อ่ะ อันนี้เรียกว่าอะไร
องค์นี้เรียกว่าอะไรครับพี่
พระชัยวัดสี่มุมเมือง
อ่า พระชัยวัดสี่มุมเมือง พระชัยวัดสี่มุมเมืองอ่า พระชัยวัดสี่มุมเมือง อาจารย์นำเสก
นี่พ่อเกษมเสกพิธีใหญ่
อ่า
เล่นกันหลายบาทนะครับ
โอ้โห
เดิมๆ อ่ะนี่
แบง
สอง
โอ้โห
หืม
ไม่
นี่หา เหรียญ พอยนบันของ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้วนะ
รุ่นแรก
อ่าโคจัก
นี่พอยนต์บ้านของ รุ่นแรก
อืม จากปุริวเลยเนี่ย
อันนี้ก็เหรียญเป็นหมื่น
อืม
นะครับ
ปรมาจารย์สายเต้า โอ้โห
พระกิ่งมงคลประพิษ
อืม โอ้โห สองสี่แปดหนึ่งยอดนิยม
อ่า อันนี้เหรียญ บ้านผมพระคูณวัดจามจอมบึง ที่ว่าก่อนเป็นคนปิดแบบรูปหล่อพระขอม เต่าปูหลิว ทบ
ตีว่าองค์ละพันก็เกินแล้ว
ไม่เป็นไรใจเย็นๆนี่พระอิม พระอิมหัวเขา
แบ่งแบ่งแบ่ง
จ้า ใครที่แบบบอกว่าแบ่งพระไปแล้ว มีกินเต่าพระยศ
อืม แบ่งปิดด่วนไวๆครับอาจารย์
เดี๋ยวจัดให้
อ่า
ปู่ทวด
อือหือ
นี่อันนี้วัดนะอื่นเนี่ยวังนอนพอเดิม
พอเดิมโอ้ ดูง่ายมัน
เอออันนี้ออกวัดตุ๊กแก
อ๋อ
เนี่ยตอกตอกอวัดตุ๊กแก
อืมชัดเจน
ทันว่าเดิมเด้อ อ้าวนี่ก้าวกว่าขอเสียงคน นครหวันหน่อย
ที่แน่ๆมีหลวงพ่อทวดด้วยอ่า
นี่
โอ้โห
ข้างหลวงพ่อทองสุขนะ
โคตรคลาสสิกเลยอ่ะอืม
ข้างในมีของวิเศษด้วยนะ
ใช่
โอ้นี่ดูง่าย
โอ้ดูง่ายจริง
นี่ดูง่ายเลยนี่ลูกอมหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงข้างในเนี่ยหุ้มของวิเศษไว้
เออแต่ต้องของของแท้ต้องลานอย่างนี้แหละ เอกลักษณ์เขาเลย
เก่าแท้ดูง่ายข้างเหลือหลายหลวงพ่อทองสุขอ่า โอ้โห
อ้าวไปดูอีก เนี่ยผมชอบพระบ้าน
เหมือนเหมือนเป็นพวกงาพวกงาจับพวกอะไรเลยใช่ไหม
ข้างในอ่ะ
เออเหมือน
ที่พอกอยู่เนี่ย ต้องไปส่องดูว่าเป็นเป็นงาหรือเปล่า
ข้างต้องมีสี่ห้าหมื่นครับข้างในมีของ
มีของจะเป็นพวกอย่างจะโอว่าเป็นพวกงากำจัด
อ่า โอ้โห สุดคลาสสิกเลยชุดนี้ โอ้โห
พระบ้านแท้ล้วนๆสบายใจได้
เด็ดเด็ดเลยครับอาจารย์
อ่ะค่อยๆแกะออกมาดู คอมเมนต์กันมาเรื่อยๆผมชอบอ่านคอมเมนต์ ใครที่เห็นอะไรใครที่รู้อะไร พิมพ์กันเข้ามา ปู่ทวด เนี่ยอันนี้เขาเอาไปทำน้ำมนต์
อาจารย์ครับมีความถามจากผู้คนครับ
ได้
พระที่พบเจอตามบ้านอาจารย์ตีแท้หมดเลยเหรอครับผมถาม
มันไม่เกี่ยวพระแท้อยู่ตรงไหนก็แท้
อาจารย์
อ่าพระเนี่ยคือมันเหมือนคุณต้องสืบว่าถ้าพระนั้นเขาทำบุญมาจากวัด
อ่าใช่ อืม แล้วเขา
จากวัด
อืม
มาอยู่บ้านคน
อืม
แท้ไหม
ก็
จากบ้านคนมาอยู่ตู้เซียน พระตู้เซียนไม่น่ากลัวกว่าพระในบ้านคนเนี่ยเพราะตู้เซียนไม่ได้ไปเอามาจากวัด
เออใช่
ไปเอามาจากสนามพระ อ่า พระเครื่องที่อยู่ในบ้านของชาวบ้านเขาไปทำบุญมา
อืม
แต่พระที่อยู่ในตู้เซียนไปเดินหาตามสนามพระ อันไหนน่ากลัวกว่ากัน อ่าพระแท้นะครับให้อยู่ใน นะ อะไรก็แท้ เขาบอกไงพระเก๊อยู่ในตลับเพชร ของมหาเศรษฐีก็เก๊
อืม
พระแท้อยู่ในคอคนเก็บขยะก็แท้
พระแท้อยู่ได้ทุกที่ยันห้างอ่า
ถูกต้องครับ
สวัสดีครับอาจารย์โอ๊ตแอดมินทุกท่านแบ่งแบ่งเพจแบ่งปันจริงๆชื่นชมน้ำใจความรู้แบ่งปันครับพี่โอชินเซ
กิ่งพระนเรศวรส่วนมากมักจะแพงทุกปี
ผมชอบอาจารย์โอ๊ตนะครับตรงไปตรงมารู้เหลี่ยมเซียนพระเลยครับ
อ่าพระในบ้านคนเนี่ย กับพระในตู้เซียนอันไหนน่ากลัวกว่ากัน
เหมือนทองนั่นแหละอยู่ที่ไหนก็ทอง
ถูก อ่ะนี่พระบ้านผมราชบุรี
แบ่งพอทองสุกนะ
โอ้เนี่ย เหรียญเหรียญราชบุรีเต็มเลยพระครูปี เฮ้ยไอเจโอ ชุดราชบุรีแยกเก็บไว้ก่อน นี่พิจิตรใช่ไหมเพราะว่าคุณอ่ะพอเราดูพระไม่เป็นอ่ะก็ไปฟังเซียนพระพูดไงพระในบ้านคนเก๊หมดเอาแล้วเซียนไปเอาพระมาจากไหน
อืม
คุณต้องย้อนถามกับเซียนที่ไลฟ์สดที่พูดประโยคพวกนี้นะว่า เอ้า เซียน
อืม
พระในบ้านคนอ่ะ เก๊เอ้าแล้วพระในตู้เซียนไปเอามาจากไหน
ก็เอามาจากบ้านทั้งนั้นแหละ
เอามาจากสนามพระ
อ่าใช่
แล้วพระที่มาวางในสนามพระมาจากไหน
จากบ้าน
บ้านคน
อืม
ถ้าไอ้คนที่ไม่รู้ว่าพระที่วางในสนามพระมาจากบ้านคนน่ะนั่นคือไม่รู้อะไรเลย
ขอแบ่งครั้งเหลือหลายครับอาจารย์ กิ่งมงคลบ่อพิษเท่าไหร่
โอ้นี่เหรียญ ชินราชอินโดจีน
โอ้โห
สองสี่แปดห้า
คลาสสิกมาก รู้คุณค่าจึงรักจึงเก็บรักษา
อ่า
โอ้โห
โอ้ยพอเอียเหรียญนี้โอ้ยดูผิว
ทุกวันนี้ยังเอามา เอาพาเก๋มาแอบอ้างเป็นพาบ้านเลยครับกลายเป็นอาจารย์สัน
เออ
ผมรูดสมเด็จ
โอ้ยดูดิดูพ่อเอียองค์นี้
สวยจัด
เนี่ยพระที่ผิวเดิมๆล้มแชมป์ได้อะ ส่วนมากเป็นพระบ้านทั้งนั้นอะ
ไอ้พวกบอกพาเก๋มีทุกบ้านมันก็บ้านะโอ้โหอาจารย์ไม่เหมือนใครไงครับ
ผมเหมือน
เลยต้องจับผิด
ผมเหมือนคนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
กลัวความจริง จะเปิดเผยพอเอียกิฟเลย
คุณพ่อเสง
พอเส่งเหรอ พอเอียโคสวย
พ่อแดง
อืม มาแล้วพ่อแดงมีคนสั่งผมเยอะนะพ่อแดงดิ
พ่ออั้น
ไม่มีของให้เขา หายากเหลือเกิน
นี่เหรียญระฆังพ่ออุทัยรุ่นสี่
อืม
นี่เหรียญเป็นหมื่นนะ แล้วก็ หลวงพ่อศิลาแดง
โอ้
วัดโพสามเรือน
ราคาพ่อเอีย ปีสองสอง
อ้าว มา
สุดยอดครับอาจารย์
เริ่ม เหรียญพ่ออั้น
อ่า พระยาระเบ
พระพยาธิ
เท่าไหร่ครับ
นี่
โอ้โห อันบัตรพยา
ใช่อ้าวคุณปิดให้ทันนะเริ่มเลยนะ สามร้อย
ฮะ
จดด้วยนะว่าชุดเนี้ย เบ็ดเสร็จสุดทีแล้วได้เท่าไหร่
เอาสามร้อยเวลาผมปิดสามร้อยเพจวีไม่ทัน
สามร้อยเริ่ม ไปนี่ เต่าบุหลิว นี่รวยทรัพย์พันเดียว
รวยทรัพย์หนึ่งพันวีท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยหนึ่งพันครับรวยทรัพย์
เจอแต่เก๊แล้วผมจะบอกให้
พิมพ์ปิดแล้วตามด้วยหนึ่งพันครับ ปิดหนึ่งพันพี่วัฒนากูล
นี่รวยทรัพย์บุหลิวเจอแต่เก๊ไม่ค่อยเจอแท้แล้ว
หนึ่งพัน
อ้าวปู่ทวด
โอ้เป็นพี่วัฒนากูลได้นะครับ
อ่าขานให้ดีนะปู่ทวด ปู่ทวดอ่ะพันแปด นี่หายากเลยนะ
เอาหนึ่งพันแปดร้อยปูทวดแบบนี้สองสามพัน
เกินหายากด้วยกระไหลทองปู่ทวดถ้าเป็นกระไหลทองพิเศษหมด
อ่าปิดแล้วตามด้วยหนึ่งพันแปดร้อยครับ ปิดปูทวดพี่อัตพลแจ้งเรือนเรียบร้อย
นี่หายากกว่าหลายๆพิมพ์นะ
พันแปดโอเค
พันแปด นี่ พอทวดนี่หลังพระยศ เอาให้รักโอ๊ตบางแพไปเลยห้าร้อย
เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อย
ฮะ ห้าร้อยปูทวดใครรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยห้าร้อย
ไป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 
ปิดแล้วตามด้วยห้าร้อยเอาปิดห้าร้อย เป็นพี่ปณิธาน ชนิวัฒน์จะปิดกับห้าร้อย
ต่อไปชินราชอินโดจีนนี่แหละ ที่แขวนกิ่งหนักใช่ไหม อ่ะนี่แขวนเหรียญชินราชอินโดจีนสภาพแบบนี้เอาพร้อมเรียกนะเรียกไม่ผ่านแล้ว
อ่า
เอาสองพัน
เอาสองพันครับพี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสองพัน
ชินราชอินโดจีนสองสี่แปดห้า
ปิดสองพันพี่สายันหรือว่าไม่ปิดเอามาให้ผมเนี่ยเอามาให้ผมเนี่ย
อ่า
มาพี่สายันปิดครับสองพันพี่จุนไม่ทัน
อ้าวนี่ ปูหลิว
อะไรลูก องค์ไหน
รูปเหมือนปูหลิวนี่ทบอุดใหญ่
เท่าไหร่ครับ
ทบอุดใหญ่ พันเดียว
ถูกแล้วล่ะพี่อุดใจด้วย
เอาก็จะอยาก เขาจะต้องรักเราพันเดียว
เอาหนึ่งพันบาทครับโอ้โหอุดใหญ่นิยมพิมพ์ปิดแล้วตามที่หนึ่งพัน อุดใหญ่นิยมพี่ ปิดแล้วตามที่หนึ่งพันครับองค์นี้ปิดหนึ่งพันพี่ณัฐวัน โอ้โห
อ่ะพิจิตร
พอเอียได้ครับพี่สักครู่
ผมพ่อเอียนี่สุดจี๊ดอ่ะ
โอ้กรุพิจิตรเท่าไหร่ครับพี่
พิจิตรนี่ เอาสามพันห้า
เอาสามพันห้าพี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสามพันห้าร้อยครับ
เอาสิเอามาสามพันห้า
อ่าพระกรุพิจิตรครับพี่กุเดียวกับที่พระนเรศวรใช้เลย
กูเดียวกับพิจิตรไม่เขาเมานั่นแหละ
อ่าปิดสามพันห้าพี่สุภวิทย์ได้นะครับรายการนี้สามพันห้าร้อยโอ้โหพี่พันมงคลไม่ทันนะครับเป็นพี่สุภวิทย์กิตินันได้สามพันห้าร้อยบาทครับ
รออะไร เชื่อไหมว่าคนไม่รู้ว่าพระเอียบ้านด่านปีหนึ่งเก้าเนี่ยเป็นปีที่แพง ทำไมปีหนึ่งเก้าถึงแพงนะครับ นี่
อาจารย์โน้ตบางแผนอันดับหนึ่งของวงการพระเครื่องตอนนี้
ขอบคุณครับ
ราคาครับพ่อเอีย โอ้โห
นี่
สวยลุงลุงเลย
ผมบอกเลยว่าปีหนึ่งเก้าเนี่ยเป็นปีที่แพงนะ เผลอๆเป็นรุ่นสุดท้ายเปล่า แล้วดูดิ ดูคือถ้าผิวแบบนี้คือล้ม นี่
โอ้โหสวยจัด
ต่อโค้ดด้วย
เท่าไหร่ครับองค์นี้
ถ้าออกมาล้มแชมป์นี่คือพาบ้านไม่กล้าไม่กล้าจับเลย
สวยจริง
สวยไหม
สวยจริงพี่
นี่เหรียญนี้ใครเอานะเอาสี่พัน
เอาสี่พันครับพี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสี่พัน เล่นเป็นหมื่นนะอาจารย์
สวยแบบ เป็นหมื่นมานานแล้ว
อ้าวเอาสี่พันครับพี่ใครรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสี่พัน โอ้โหสวยจัด ปิดแล้วตามด้วยสี่พันพี่ปิดสี่พันพี่โอจินเซ
คือถ้าเก็บสวยชนะเลิศ
ใช่
ของพี่จุนต้องสองนาที
โอ้โหปูอิมปูอิม โอ้โหอุปคุตด้วย
สวยนะ
สวยมากพี่องค์เนี้ยล่อได้เต็ม อือหือยังกับอินโดจีนเลย
นะ
อืมจริงองค์เนี้ยพี่เหมือนอินโดจีนเลย เท่าไรครับอาจารย์
แล้วตอนนี้พออิ่มนี้ตั้งแต่รายการคงกระพันเขาไปทำ
โอ้โห มาแรงจริง
เอาเอาหกพัน
เอาหกพันครับปูอิ่มหัวเขา พิมพ์ปิดแล้วตามด้วยหกพันแต่ละรายการสุดๆจริงๆเนี่ยสวยจัดจ้านไปดูปูเลย
ผมบอกเลยนะว่าพ่ออิ่มเนี่ย นะขนาดอาจารย์เลขอย่างองค์เป็นแสนสิทธิ์ปู่อิ่มนะ
อืมโอ้โห พี่นิลศักดิ์ปิดหกพันเรียบร้อยโอ้โหปิดกันไม่ทันนะพี่นะพี่พรเปาเล็กก็ปิดมาหกพันไม่ทันครับสวยสุดๆไปเลยองค์นี้เต็มฟอร์ม
พอเดิม
อ่า พอเดิม โอ้โหประมูลครับพอเดิม
นี่อันนี้ตอกตอกอออกวัดตุ๊กแก
อืมโอ้โห
นี่
ทันทันหลวงพ่อเหลือเหลือ
อันนี้คือเขาออกต่างวัดทันอยู่แล้ว
ใช่
ที่ตอกตอกอนี่คือวัดตุ๊กแกเก็บไว้สอน
โอ้โห เก็บไว้สอนพี่
ไม่งั้นเดี๋ยวงง
โอ้
อันนี้ตะกรุดพ่อมูลวัดประสาทเยอะ
อ๋อ
นี่พ่อมูลตัวจริงก็เป็นแบบนี้นะ
พอมุม
เพราะมุมป่าป่ามุม
อืม
นี่พ่อมูลวัดประสาทเยอะดิตัวจริงต้องแบบนี้
โอ้นี่มันใส่เนื้อเลยนะ
อ่านี่เอาพันเดียว
ฮะ โอ้โหพี่
เอาพันเดียว
พันเดียว พี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยหนึ่งพัน พอมุมวัดประสาทเยอะครับปิดแล้วตามด้วยหนึ่งพันครับ ปิดหนึ่งพันพี่ไอจีคิม
โอ้ตะกุดเงินเหรอ
โอ้โหพี่นิลศักดิ์ไม่ทันนะครับเป็นพี่ไอจีคิมได้ครับหนึ่งพันบาทพี่พี่คมสันไม่ทันพี่พิเชษไม่ทันครับ
พอแดง
โอ้ย
นี่ให้รักผมไปเลย
เท่าไหร่พี่
พันห้า
พันห้า ตายแล้วหัวจะปวด
พันห้าพ่อแดง
พิมพ์ปิดแล้วตามด้วยพันห้าครับปิดพันห้าพี่วิรัตพงศ์
เออ
โอ้โหเอา
มานี่
พี่วิรัตพงศ์
ขุดพ่อเสง
เท่าไหร่ครับพี่ผมว่าเส่งบางนานะพี่
ขุดพ่อเสงบางนา
อ่าปิดกันมาเต็มเลยพันห้า
หกพัน
เอาหกพันครับขุดพอเส่งบางนา
หลายหมื่นนะ
โอ้โหขุดนี่เรียกทรัพย์อย่างดีเลย
เอาหกพัน
พิมพ์ปิดแล้วตามด้วยหกพันครับพี่พี่พี่ท่านใดพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยหกพันพี่อดิศักดิ์ปิดครับหกพันโอเค ปิดกันมาเต็มเลยไม่ทันแล้วพี่นะเป็นพี่อดิศักดิ์ได้รายการนี้พี่พอมาเลยไม่ทันพี่โอ้ยปิดกันมาเพียบไม่ทันนะพี่โอ้โห
กำแพงแก้วพ่อจง นี่ สามพัน
กำแพงแก้วพระจงสามพันเรียบร้อยครับพี่ณัฐวรรณปิดแล้วสามพัน
นี่ เอาอะไรที่ผมแบ่งเนี่ย
สิทธิพี่ปูหลิวด้วยโอ้โหพี่ทำไม่ทัน
เอานี่ไป สี่มุมเมือง
เท่าไหร่ครับพี่
สี่มุมเมืองเอาสองพันแปด
โอ้ค่าแพงวันนี้
โอ้พี่
เท่าพันแล้ว
หา เอาสองพันแปดนี่
เอาสองพันแปดครับ
เอาไปแล้วคุณไปปล่อยต่อได้เลย
มีกำไรครับซื้อไปมีกำไรเลย
ปิดแล้วตามด้วยสองพันแปดร้อยครับพระชัยสี่มุมเมือง ต่อโคดนิยม ปิดแล้วตามด้วยสองพันแปดร้อยครับรายการนี้ครับปีสองพันแปดร้อยพี่พรเปาเรศ
อ่ะ
โอ้โห
เป็นไง
สุดจริงๆ
แล้วก็ พอมาถึงหน้าตอนนี้อืม สวยไหมเต่าพยศ
อ่าสวยไหมครับเต่าพอยศ
เต่าพยศสภาพนี้เอาสองพันห้าขาขายไม่ดีเอามาคืนสองพันห้า นี่แหละสิทธิ์พี่ปูหลิวครับ
โอ้สิทธิพี่ปูหลิวนะครับองค์นี้
ไม่ค่อยเจอสวยด้วย
โอ้สวยจริงถ้าไม่มีใครปิดออกมาให้ผมนี่พี่
ไม่พี่ไปดู
โอ้
แล้วมานี่
โคตรชอบเลยพ่อยศ พิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสองพันห้านะครับองค์นี้ พิธีที่เกจิเสกเยอะ ปิดแล้วตามด้วยสองพันห้าร้อยบาทครับองค์นี้
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยว
rare item ทั้งนั้น เอามาให้ผม
ไอ้แมวมาให้ผม
โอเคมานี่
เปลี่ยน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 
มีคนปิดอย่างพี่พรปอเล่บอกว่าปิดเหรียญพอยนห้าพัน
อ่ะพี่บอลได้
พี่ไอจีคิมก็ปิดสองพันห้าพี่รัฐพลรัฐพลเจริญผลก็ปิดสองพันห้ามีสักเหรียญไหมพี่พี่ให้พี่ไอจีคิม โอ้โห
อ่ะผมให้ทั้งคู่
ให้ทั้งคู่โอเคครับได้ทั้งพี่ไอจีคิมพี่อ่า
ต้องไปลื้อแล้ว
วัดมงคลได้ครับพี่อ่าโอเค เดี๋ยวต้องดูนะ
เดี๋ยวลื้อให้ทั้งคู่
เดี๋ยวเหลือให้ทั้งคู่ครับพี่รัฐพลเจริญผลสวัสดีครับพี่สิทธิพีปูหลิวเลย
ผมมี อันนี้อาจารย์พยนต์
อ่าโอ้ย
สามหมื่นเก้าร้อย
โอ้แป๊บเดียวเอง
ขาดทุน
อืม
ขาดทุนมากเลยขาดทุนแน่ๆเลย
ขอบคุณมาก โอ้เม็ดนี้เม็ดเดียวก็สี่หมื่นแล้วพี่
โอ้ยเม็ดนี้มีของพิเศษอยู่ข้างใน
โอ้โห ไลฟ์สดสันขวัญคุณภาพอันดับหนึ่งตลอดกาลประมูลสองนาที
ข้างในมีของ
ผมว่างานกำจัด
พี่ไม่ได้พ่อแดงนะครับพ่อแดงใครได้หนู
หลวงพ่อแดงพี่วิรัตพงศ์
พี่วิรัตผมได้ครับอ่า ผมจะ add ไลน์ไปส่ง
ไม่งาก็เคี่ยวอ่ะ
อืม กด โอ้โห add ไลน์ส่งสลิปอ๋อ พี่เขาเป็นลูกค้าใหม่พี่
ได้ครับ
อ่าปิดลูกอมสองหมื่น พี่มานะ signature ของท่านเลยครับ
โหเนี่ย
สุดจริง
ถ้าไม่งาก็เคี่ยวอ่ะผมว่า
โน่นะ
แต่น่าจะเป็นงานกำจัด
ผลแล้วแล้วข้างพ่อทองสุขต้องแบบเนี้ย
ต้องแตกๆอย่างนี้ครับเป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยครับ
ต้องแบบนี้พี่ อือหือ โอ้รอยมีรอยทักมันด้วย โอ้โห งากำจัดแน่แน่อ่า
ผมว่างานกำจัดนะเป็นของสุนทรสิทธิ์นะครับ
งาแน่นอนประมูลเลยอาจา
โอ้แบบแบบนี้
รย์
โอ้เม็ดนี้
ต้องมี ต้องมีหลายหมื่นละ
เครื่องรางที่มากไปด้วยเมตตามหานิยม
หลวงพ่อทองสุข
โอ้ได้หมดเลย
ลูกอมข้างของท่านเม็ดเล็กๆก็ยังสามสี่หมื่นครับ
อืม
ประกันแท้ให้ตลอดชีวิต นี่
อยู่ในมือใส่ตรงต้องมีเป็นแสน
กิ่ง ครับ
โอ้โห ครั้งเหลือหลายพี่อนิจจัง
ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในเก้าเครื่องราง นะที่ถูกจัดอยู่ในชุดเก้าเครื่องรางประเทศไทย
อืม โอ้โห
เอาพระชัยมงคลบพิตรไป
เท่าไหร่ครับพี่
นี่พระชัยมงคลบพิตรปีแปดหนึ่งที่พิธีพุทธาภิเษก โอ้โห
ที่มีรูปยี่สิบเอ็ดยอดคณาจารย์
ใช่
อ๋อ โอ้โห
เสกพร้อมเหรียญชินวรศิริวัฒน์อ่ะ
ดีอะ พอเปลี่ยนพอช่ำ
ปิดให้ทันนะ
โอ้โห เยอะครับ
นี่ เอา สี่พันแปด
โคตรถูกเอาสี่พันแปดครับ
เอาสี่พันแปด แล้วคุณแขวนติดตัวไปเลย นี่
พระพุทธอังคีรส
อ่าพี่ๆท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วย สี่พันแปดร้อย เขาเล่นกันเป็นหมื่นอาจา
ก็คำนวณมาแล้วว่า
รย์
สามหมื่น
อ่า
เก้าร้อย
เอา สี่พันแปดร้อย บาทครับปิด สี่พันแปดร้อย พี่สุมิตรครับสวัสดีพี่สุมิตรด้วย
เก็บแบบนี้ดีครับพี่เก็บพระที่พิธีใหญ่นะ
โอ้พี่ณัฐวรรณมาไม่ทันนะครับมีให้พี่ณัฐวรรณสักองค์ไหมพี่ <laughs> พี่ณัฐวรรณชอบ พระเก่าๆ
เหมือน เหมือนเหมือนเคยเห็น
อ่ะไม่เป็นไรได้ทั้งคู่
อ่าเดี๋ยวหนูหาให้นะครับพี่ณัฐวรรณของดีจริง
เก็บอย่างนี้คุ้มครับต้องเก็บอย่างนี้แหละ
ไปเปิดพิธีเขามีรูปถ่ายอยู่ไง นี่ไฮไลท์ของค่ำคืนนี้ก็
โอ้โหพี่ณัฐวรรณก็ได้
ต้องเป็นเม็ดนี้แหละ คนละเม็ดเนี่ยผมเชื่อนะหลายคนไม่รู้ว่าหลวงพ่อทองสุขอ่ะ ข้างในเนี่ยมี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 ของทนสิทธิ์
อ่า
ของน้องสิทธิ์หายากครับแบบนี้ครับแต่ว่าของน้องสิทธิ์ก็หายากครับนี่ครั้งด้วยยิ่งเพิ่มพุทธคุณเข้าไปอีกโอ้
ที่สุดของที่สุดของเครื่องรางแล้วหนึ่งในเก้าเครื่องรางมีอะไรบ้างครับอาจารย์
นะ ปลัดพ่อเหลือ
โอ้โห
เขี้ยวเสือพ่อปาน
อืม
หนุมานพ่อสุน
อืม
หัวปั้นหุ่นสีสะทอง
อืม
เบี้ยในโลง นี่นะครับพิสมรพ่อแก้วข้างหลวงพ่อทองสุข
โอ้โห สุดยอด ครั้งสองนาทีวันนี้อาจารย์ใจดีมากๆเลยรักรักรัก
ประเด็นคือเป็นพระที่ไปถ้าเป็นพระบ้านเนี่ย ได้มาเนี่ยต้นทุนจะ ถูกถ้าเป็นพระเซียนอะ
อืม
พาบ้านไปสู่สนามเซียนเล็กซื้อไปส่งเซียนใหญ่
อืม
เซียนใหญ่ซื้อให้ลูกน้องไปไลฟ์สดคุณคิดว่าจะต้องบวกถูกบวกไปกี่ต่ออ่ะ
แต่งตัวหน่อยทะลุแสนครับเม็ดนี้
อ้าวนี่ผมว่าเม็ดนี้นี่คือเป็นเม็ดที่ผมประกันให้ตลอดชีวิตนะครับแบบนี้ นี่
มาแล้วหลักแสนครั้งเหลือหลายต้องวัดตโนดเปิดแรกมา เวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้ว มาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งหมื่นบาท เวลาเดินแล้ว มาที่หนึ่งหมื่นนะมันบาทมีหลวงพ่อพี่นะไหม
โอ้ ผมบอกผม ผมบอกนะเม็ดแค่นี้นะสองสองหมื่นสามหมื่นนะผมบอกให้เม็ดแค่เนี้ย
หาไม่จะหาไม่เจอหรอก
แล้วหาจะแทงยากด้วย
หาแท้หายาก
มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายโอ้ดังนะ มาที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทมาที่สองหมื่นบาทครับ
ก็
แค่เหรียญมีที่ค้างอยู่นิดเดียวยังสองแสนบวกบวกบวกพี่สมพงษ์พุทธคุณ
อืม อันนี้เม็ดใหญ่นะ
อ่ากาคลั่งนี่ก็คือกั้งที่ติดหลังเหรียญนะ
นี่เม็ดใหญ่ครับเป็นเท่านิ้วก้อยอ่ะ
โอ้แต่ข้างในมีของนี่ไม่ค่อยเจอ
อยู่ที่สองหมื่นบาทมาที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
อันนี้ประกันได้ตลอดชีวิต
นับเม็ดได้เลยครับแบบนี
ถ้าแบบมีของข้างในเนี่ยนับเม็ด
้
เพราะของมีน้อยไงเขาถึงทำไปไม่กี่เม็ด
อยู่แล้ว
มาที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทแล้ว ราคาสุดท้ายอยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับเม็ดนี้ห้าหมื่นก็ไม่แพง อยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้าย
เม็ดพิเศษตรงมีของข้างในนะ
อืมโหเด็ดเด็ดจริงพี่ โอ้โหนานๆได้เห็นทีครับดูง่ายขนาดนี้
แต่ถ้าเป็นพระที่นะได้มาจากบ้านเนี่ยนะก็คือจะได้เจอของพิเศษแล้วก็ราคาไม่แพงก็คือเป็นพระที่ได้จากบ้านคนที่ทำบุญเก็บไว้นั่นแหละ
ถ้าเอาไปเอ็กซเรย์น่าจะพอรู้ว่าอะไรพี่อนิจจัง
ส่องดูนี่ก็รู้ฮะ
ผมว่า
อยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทแล
เท่าไหร่นะ โถ ไป้ไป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 ตัดตลับทองหรือเลี่ยมสามห่วงไปเลย
ว
อืม
มาที่สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ
หนึ่งในเก้าเครื่องรางนะ
อยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายครับ
โหเห็นเห็นราคาแล้วท้อแท้
ของ Limited Edition มาที่สองหมื่นสองพันบาทแล้ว
แท้ดูง่ายมากครับ
ใครที่เก๋ๆยังแพงกว่านี้
มาที่สองหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้าย มาที่สองหมื่นสองพันบาทแล้ว
โอ้โหถ้าลูกพี่ผมอยู่นี่แน่นอนเลยเนี่ย
โอ้โห
ไอโอถ้าลูกพี่ผมอยู่นี่เรียบร้อย
อยู่ที่สองหมื่นสองพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับโอ้โห
โอ้เม็ดนี้ใครได้ไปพี่มานะป่ะผมเห็นอยู่
สักครู่ครับอาจารย์เม็ดนี้ขอชมรูปซูมชัดๆลงเพจสันขวานนะครับพี่อนิจจัง
ได้เลย
ปิดไปที่พี่ โอ้โห ปิดไปที่พี่มานะนะครับเฉือนวินาทีสุดท้ายจริงๆสองหมื่นสองพันบาททวน โอ้โห
นี่ใครถ่ายรูปเลยไป